เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
แล้วนี่เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมท่านผู้ชม ไปติดตามสายพันธุ์อินทผลัม V สามสิบสอง ที่สวนอินทผลัมลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะจ๊ะ <laughs> นะครับเออ <laughs> นี่ฮะ แม่เลี้ยงไก่แม่เลี้ยงไก่ แม่เลี้ยงชื่อไก่เออเดี๋ยวท่านบอกว่าแม่เลี้ยงไก่เออเขามีฟาร์มไก่ยัง <laughs> ไม่ใช่ฮะนี่ฮะนะให้ให้ทานให้ทานให้ชิม ให้เป็นสตรีผู้กล้าตาย <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนเลยให้ผู้หญิงก่อนเลยล้างก่อนล้างก่อนแล้วผู้ชมผลใหญ่ๆเนื้อหนาๆเห็นได้ฮะสีสดใสแบบเนี้ย แม่เลี้ยงไก่บอกว่าเห็นสีมันสวยไม่อยากจะกินเลยอยากจะเก็บไว้เอาแม่เลี้ยง ของให้กินนี่เนื้อหนาท่านผู้ชมเนื้อหนานี่หวานหวานหวานนะ ดูแต่ปากก็รู้ละฟังคำพูด <laughs> ไม่มีฝาดเลยนะผมผมผมบรรยายให้ผมบรรยายให้อร่อย <laughs> แล้วก็คุณลุงคุณลุงชูชาติชิมบอกหน้าคนหน้าคนชิมหวานกว่าอีกอ้าวโหเขินเลยนะผู้ชม <laughs> แม่เลี้ยงไก่แม่เลี้ยงไก่นี่ก็มีสวนนะท่านผู้ชมนะ มีสวนอินทผลัมอยู่ใกล้ๆกับสวนลุงอีนั่นแหละห่างกันประมาณสามกิโลมั้งนะ ประมาณสามกิโลแม่เลี้ยงไก่บอกว่าปีหน้าต้องขอเชิญวิเชียรมาที่สวนของแม่เลี้ยงไก่นะเอาเอาอ่า อันนี้พ่อเลี้ยงมนูนท่านผู้ชมพ่อเลี้ยงมนูนมีสวนอินทผลัมอยู่ที่อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางนั่นแหละอ่าต้องมาพิสูจน์เพราะว่าอยากจะได้สายพันธุ์ไปปลูก ชิมเลยชิมเลย นะ โอ้โหมันหวานเนี่ยบอก <laughs> พ่อเลี้ยง หวานมากเลยอร่อย <laughs> พ่อเลี้ยง <laughs> แล้วพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงนี่ใช้วิธีการเช็ดโดยการถูที่เสื้อเลยท่านผู้ชม <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวอ้าวเลือกมาท่านผู้ชมครับเลือกมา V สามสิบสอง ท่านผู้ชมครับ
เดินทางมาไกลเพื่อมาสิ่งนี้ อ่าบรรจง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 เด็ดบรรจงเด็ด
ไม่สองร้อยถูกไปกันเนาะขึ้นไปแล้ว
บรรจงเด็ดบรรจงเด็ดลูกใหญ่ๆลูกใหญ่อ่ะล้างก่อนพี่สมบัติ ล้างก่อนครับ
นี่นะเม็ดหนึ่งมันเขียว
ล้างก่อน
แล้วเม็ดโตเขาเพื่อนไหนเห็นไหม
ล้างก่อนล้างก่อน
นั่นไงงั้นหรอ
ให้ให้ชมก่อนให้ชมลูกก่อนให้ชมลูกก่อนนะผู้ชมครับ ดูสิเอาวิพากษ์วิจารณ์ลูกหน่อยพี่สมบัติ
อันนี้
ไม่เยอะปีที่แล้วสองสามจันเอง
เด็ดจากจากจันนี้นะครับ ลูกโตกว่าเหรียญสิบ
อืม
สองเท่า
สองเท่า
ยาวประมาณหกเซนติเมตรครับ
ขออนุญาต
มันมีจับ
อาจารย์วิทูลยืม
ไม้บรรทัด
บรรทัดครับ
ไม้บรรทัดอาจารย์
ไม่บอก
อืม
ไม่มาเยี่ยมกันเลยไม่บอก
เทียบให้ดูครับ
เทียบให้ดู
ก็เห็นอาไปตรง
ลูกนี้หกเซนติเมตร
อันนี้เมตรมีตลับเมตรมาพี่ชัดกว่า
นี่ครับ
นี่
ดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจากนี้ไป
นี่เตรียมมาเลยเห็นไหมท่านผู้ชมครับ
แต่นู่น
เอาอาจารย์นี่หกเซน
อันนี้เช็ค
ให้ดูครับ
หกเซนเลย
เมื่อเช้านี้นะเอาเข้าเครื่องแล้วสาม
ผิว เข้ม
สามสิบห้า
ไม่แตกไม่ลายนะครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้เปลือกเขาอะเปลือกเขาจะไม่ได้แข็งมากไง
ดูนะครับ ขออนุญาต
เออ
อ่า
ฟังเสียง
โอ้
เฟิงเฟิงพอเรียกว่าทหารแล้วมันใจขึ้นนะเนาะ
น่าภูมิใจนะอา
ใจขึ้นแต่
เป็นไง
เห็นแล้วเห็นเห็นไอ้นี่แล้วแบบ
ผมอายครับไม่อยากจะคุยให้ใครฟังครับ
อะไรแล้ว
ว่า มันหวานนุ่มลึกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับ
เคี้ยวเคี้ยวมีความรู้สึกยังไงคะเคี้ยวแล้วรู้สึกนุ่มไหมคะ
ดูครับ มันหวาน
กรอบ
จะบอกว่า
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าเทียบกับฮัตซวี่
อืม
เทียบกับอัมเอสดาฮาน
อืม
ตัวนี้แหลมกว่า มันมันหวานเข้าไปในในคอเลยครับ
เข้าไปในความรู้สึกเลยนะจับจิตเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ครับ แล้วมันจะติดที่ปลายลิ้นไว้ว่าหวานเนี่ย มันออก คล้ายๆกับเรากินน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงครับ
โอ้โหเนื้อหนามากพี่
เนื้อหนาครับ
เม็ดขอดูเม็ดหน่อยครับขอดูเม็ดหน่อยครับ
เมล็ดเมล็ดนิดเดียว
ดูเมล็ดครับ
ครับ
โอ้โหโอ้ยท่านผู้ชม
ในเรื่องของเมล็ดนี่มันสามารถที่จะ
มือ มือที่จับนะครับ
อือฮึ
เป็นมือคนทำสวนนะครับ
ครับ
เขารู้นะ
ดูสังเกตดูเล็บนะครับ
แหม แทนที่จะทาเล็บมาหน่อย สีชมพูเนี่ย
ดูก็รู้
เออน่าจะทาเล็บสีชมพูมา
ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อ่า
แล้วแล้วเอ่อ
ดีนี่มันจะ
ทานแล้วรู้สึกเนื้อมันกรอบร่วนหรือกรอบแข็งกระด้าง
ไป หนูนี่จบไปยัง
เนื้อมันนุ่มครับ
นุ่มนะครับกรอบนุ่ม
นุ่มกรอบนุ่มครับ
ครับทานง่าย
ร้านไก่จบปีนี้ละ
มันล้ม คือพูดถึงอ่ะ
จบละที่บินตุลาเหมือนกันที่บอก
คนสูงอายุอ่ะสามารถที่จะกินได้เพราะว่า
ทานได้สบายเลย
คนสูงอายุฟันจะไม่ค่อยดี
ครับ
ครับ
อ๋อ
มันมันกินง่ายเคี้ยวง่ายแล้วมันกากใยมันแทบไม่มีในในปากเลย
ครับครับ
พวกเนี้ย
โอ้ครับ
คือเวลาเราเคี้ยวไปน่ะมันเบาหายเข้าไปเลยครับ
อ๋อ
มันไม่มีกากมีอะไร
อ๋อ
เหรอเหรอ
คล้ายๆกับละลายเข้าไปในปากเลย
ใช่ครับ
<laughs> ทานเคี้ยวๆแล้วละลายเข้าไปใน
เนี่ยครับ
ในคอเลย
ดูเนื้อครับเนื้อหนาเปลือกจะบางมาก
รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมอะไรไหมครับ
มีครับ
กลิ่นประมาณอะไรครับ
กลิ่น ถ้าเทียบเทียบกลิ่นคล้ายๆวานิลาออกมานิด
อืมวานิลาเออแปลกนะ
วานิลานะครับครับครับคือต้น วี สามสิบสอง ที่เป็นต้นแม่น่ะเขาบอกว่าคล้ายๆน้ำอ้อย
อืม
หอมคล้ายๆน้ำอ้อย
อ๋อออกวานิลานี่ไม่ธรรมดานะ
อันนี้
อันนี้ออกวานิลาแต่รุ่นหน้าต้องเป็นช็อกโกแลตแล้วครับเนี่ย
อืม
แต่แกว่ารสรสชาติ
เท่าที่ผมกินนะครับ
ครับ
ผมว่าวานิลา
มันเหมือนน้ำอ้อยจริง
วานิลาอืม
ที่พี่นึกไม่ออก
ต้องฟังเสียงส่วนมากครับว่า
ครับ
ความเห็นของแต่ละบุคคลมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ครับผม
มันหวานนะผู้ชมครับ มันหวานเนื้อหนา ให้ความฉ่ำของเนื้อ หนึ่งเนื้อไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าเขามีความฟูในเนื้อของเขา
บางทีมันก็จะมี
นะท่านผู้ชมนะ
งอก
เขามีความฟูในเนื้อของเขา ฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังล่ะครับณเวลานี้เนี่ยใครที่ต้องการที่จะได้ผลนะ สวนลุงอีคุณลุงชูชาติอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะ
คุณผู้ชมครับอยากจะได้เมล็ดสายพันธุ์ วี สามสิบสอง ต้องคนนี้เลยนะครับ อาจารย์วิทูลฮะผู้นำเข้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับท่าน นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สอง โทรหากันเลยจองกันเลยเมล็ดพันธุ์ ดี วี สามสิบสอง คนนี้แหละเป็นผู้นำเข้านะครับแล้วท่านก็จะได้ของต้นฉบับ <laughs> นี่วันนั้นคุณลุงใจดีก็มอบไปให้นะหนึ่งจันนะครับถือว่าเป็นการขอบคุณแม่น้ำใจขอบพระคุณอย่างสูงคุณลุงครับ นะนอกจากนี้นะครับนะเอาวิเชียรก็ได้หนึ่งจันแต่ว่าหมดไปแล้วนะวันนี้ไม่มีแล้วท่านผู้ชมนะท่านที่ต้องการผลสดอินทผลัม วี สามสิบสอง โทรศัพท์หาสวนลุงอีด่วนเลยนะยังมีของอยู่เล็กน้อยท่านผู้ชมครับคุณลุงชูชาติวิญญาภาพท่านผู้ชมเจ้าของสวนลุงอีผมสื่อสารกลับไปแล้วว่ายังมีอยู่ไหมคุณลุง คุณลุงบอกว่าเออยังมีอยู่นิดหน่อยวิเชียรนะเอาท่านก็ หลายๆท่านก็โทรศัพท์ไปสั่งไปจองกันอ้าวข่าวข่าวดีข่าวหนึ่งนะผู้ชม ลูกละหนึ่งร้อยบาทคุณลุงทนการอ้อนไม่ไหวนะผู้ชม <laughs> ทุกท่านทุกท่านบอกว่าเวลาโทรศัพท์ไปเนี่ยโอ้โหลุงอ้อนชั้นหนึ่งเลยอะคุณลุงบอกว่าโอ้ยผมไอเราก็ใจอ่อนว่ะไอเราก็ใจอ่อนวิเชียรนะโทรศัพท์มาอ้อนขอเออขอเธอนาอยากได้อะไรแต่เออคุณลุงอ่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ชมนะก็เลยเอ้าลูกละหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมประกาศไปเลยวิเชียรประกาศไปเลยนะไม่ต้องอ้อนแล้วให้แล้ว <laughs> คุณลุงบอกว่าให้แล้วให้แล้วไม่ต้องอ้อนกันเลยนะนะครับท่านผู้ชมอยากจะได้ผลสด มาทานหวานกรอบแล้วก็เก็บเมล็ดไว้เพาะต่อเนี่ยโทรศัพท์หาสวนลุงอีนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด สามท่านผู้ชมครับตามหมายเลขที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนี่แหละท่านผู้ชมนะฮะหมายเลขนี้เลยท่านผู้ชมครับไม่ผิดหวังได้ของจริงของแท้แน่นอนครับคุณผู้ชม นี่แล้วท่านนี้นะจากนครราชสีมาทราบข่าวว่าผมเดินทางขึ้นไปจังหวัดลำปางโทรศัพท์ดักผมตลอดเส้นทางเลยท่านผู้ชม <laughs> วี สามสิบสอง เออท่านผู้ชมนะอยากจะรู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมนะฮะสมคำที่วิเชียรมันโม้ไหมอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเอ้าไปฟังดู
คือ วี สามสอง จากสวนลุงอีนะครับ เพิ่งสั่งมาจะได้ชิมแล้วลองชิมดู เนื้อนิ่มนะครับเนื้อนิ่มกรอบเดี๋ยวลองดูรสชาติก่อน หวานอร่อยครับหวานอร่อย ที่ชิมมาก็คงจะเป็น วี สามสอง นี่แหละ ที่จะอร่อยที่สุด
จะกราบเรียนกับทุกท่านว่าเนี่ยท่านนี้เซียนอินทผลัมนะท่านผู้ชมนะเซียนอินทผลัม ทราบข่าวว่าสายพันธุ์ไหนที่เขาเขาโม้ว่าดี <laughs> ต้องบอกว่าโม้ว่าดี ท่านนี้ต้องพิสูจน์ท่านผู้ชมนะต้องพิสูจน์ต้องติดตามต้องดูต้องชิมเอาจนได้นะ วี สามสิบสอง วิเชียรก็พูดไปนะครับหลายๆคนก็พูดไปท่านก็สงสัยนะฮะนะโทรดักผมเลยสั่งกันมา
วี สามสิบสองขีดหนึ่ง สวนลุงอี กรอบ หวาน อร่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาชิม วี สามสอง นะคะ อ่ะ ได้ผลมาจาก คุณวิเชียรเนาะ ส่งมาให้ชิม บอกว่าเป็นเพาะเมล็ดที่หวานมาก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาชิม บอกว่าไม่ติดฝาดเลย อืม อืม เวลากัดอินทผลัม กัดแนวยาวตามลูกอย่างนี้นะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็หวานแต่อันนี้หวานจริงปกติเรากินแต่ บาฮีเนาะลูกสีเหลือง จะติดฝาดหน่อยๆ แต่อันนี้ไม่มีติดฝาดเลยนะคะ หวาน หวานมาก ที่สำคัญ เป็นพันธุ์ ที่ไม่ใช่เพาะเนื้อเยื่อ เป็นเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดแล้วก็ได้พันธุ์ที่แบบหวานมากอะ อร่อย
เอาท่านผู้ชมครับในเมื่อทานผลกันแล้วเนี่ยก็แน่นอนละสนใจอยากจะได้สายพันธุ์เอาไปปลูกกัน ท่านก็พูดคุยสอบถามกันมามากพอสมควรนะท่านผู้ชมนะนะครับ เอานี่เป็นสถานที่เพาะต้นกล้าอินทผลัมสายพันธุ์ วี สามสิบสอง ต้นกำลังโตต้นกำลังสวยเลยท่านผู้ชมนะเอาเดี๋ยวให้ดูกันให้ชมกันท่านผู้ชมครับไปติดตามกัน
ไปชิมผลสดอินทผลัม V สามสิบสอง พันธุ์สีแดงใหญ่เนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อย โดยไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชมนะ นะครับหลังจากท่านชิมเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็แลดูว่าเออสายพันธุ์นี้ใช้ได้ จะนำไปปลูกนะต้องการต้นกล้าคุณลุงชูชาตินะครับแห่งสวนลุงอีก็บอกว่าที่ผมไม่มีหรอกครับ <laughs> คุณลุง นู่นคุณวิเชียรกับอาจารย์วิทูล ถ้าจะซื้อเมล็ดท่านผู้ชมนะ ถ้าจะซื้อเมล็ดราคาถูกๆประหยัดกว่า รอเวลาหน่อยนะรอเวลากันหน่อยก็เมล็ดก็แล้วกันซื้อกับอาจารย์วิทูลนะผู้ชมนะครับอาจารย์วิทูลอ่ะเป็นสายนำเข้าสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอินเดียตอนนี้ก็เริ่มทยอยจัดการในเรื่องของการ จองกัน เห็นว่าประมาณเดือนกันยาหรือไงเนี่ย ไม่มั่นใจนะสิงหาหรือกันยานี่แหละนะครับก็จะได้เลิกจัดส่งให้กับท่านที่ได้สั่งซื้อเมล็ด นะสายพันธุ์อินทผลัม V สามสิบสอง ที่อาจารย์วิทูลไปประมาณนี้แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถึงเวลา ของการจัดการแพ็คส่ง ต้นอินทผลัมสายพันธุ์ดีนะครับ V สามสิบสอง ไปสู่อ้อมกอดของท่านแหม่ทนุถนอมกันนะท่านผู้ชมนะ นะครับ ก็เตรียมถังเตรียมอะไรมาอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องใช้ถังใหญ่ เพื่อที่จะทำการบรรจุจัดส่งให้ท่านทนุถนอมท่านผู้ชมโอ้ยผมอุตส่าห์เลี้ยงดูมาขนาดนี้ท่านผู้ชม เลี้ยงดูให้ต้นมีความอุดมสมบูรณ์สวยงามสายพันธุ์ดีแบบนี้เนี่ย จัดส่งให้ท่าน ก็ต้องทนุถนอมนะดูแลจัดส่งแบบนี้อย่างดีส่งไปโดยบรรจุใส่ถังแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลข้างบ้านเรามีสุนัข <laughs> เยอะ นะท่านผู้ชมนะ เออให้ถือว่าเป็นธรรมชาติอือฮึ ก็จะจัดส่งถึงมือท่าน แล้วก็จะทำการอัดฟางไปด้วยนะท่านผู้ชมเอาฟางกันกระแทกใส่ไป ส่วนท่านใดที่ต้องการที่อยากจะได้ฟางมากเป็นพิเศษ นะท่านก็กรุณาส่งข่าวคราวผมด้วยก็แล้วกันวิเชียรส่งฟางอัดมาเอ่อ ก็เลย <laughs> เอาเดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> น้ำหนักผมไม่เกี่ยงนะผู้ชมเพราะว่าท่านเป็นคนรับภาระในการจ่ายค่าขนส่งปลายทางแต่ไม่แพงบริษัทเนี้ยนะสบายใจได้ไม่แพงถึงมือท่านอย่างปลอดภัยแล้วก็ ผมไม่มีการที่จะ มาทำการล้อมตุ้มใหม่ให้รากกระทบกระเทือนกระแทกกระทันฉะนั้น รากที่ไปตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในดินก้อนใหญ่ๆไปถึงมือท่านเลยท่านผู้ชมนะเออถึงมือกันแบบนี้แล้วก็จะได้ดูแลกันนะดูแลกันไปให้โตไวๆจะได้ออกผลผลิตไวๆเอานี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะได้จัดส่งให้ท่านแบบนี้แหละโคนเขาอบอวบสวยๆแบบนี้ นะขึ้นมาเป็นทรงแบบนี้ คาดเดาว่าน่าจะเป็นต้นตัวเมีย ถึงจะได้จัดส่งให้ท่านนะครับต้นนี้สวยท่านผู้ชมฮะ ต้นนี้สวยเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าถุงไม่สวยท่านผู้ชมฮะ <laughs> ถุงเนี่ย ถุงเริ่มจะเปื่อยแล้วท่านเอาไปปลูกได้ทันทีนะนะฮะถุงเริ่มไม่สวยแล้วนะ นะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องหา อ่าเป็นถุงปุ๋ยเอามาห่อหุ้มไปก่อน นะถึงจะได้ดำเนินการขน นะครับไปบรรจุอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม ท่านต้องได้ของดี ท่านต้องได้ของดีเนี่ยปณิธานผมต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะกำลังสวยเลยเขียวปีเลยนะ นะผมเลี้ยงด้วยไคโตซานอย่างดีท่านผู้ชม นะครับไคโตซานแล้วก็สารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่เนี่ย แม่ นะครับให้มันงามให้มันงามเข้าไว้ งามเข้าไว้โตเข้าไว้ เนี่ยนี่แหละครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ถ่ายทำในช่วงเวลากลางวันก็เลยไม่มืดนะถ้าหากว่าถ่ายทำเวลาช่วงกลางคืนเย็นๆหน่อยก็จะมืด ท่านผู้ชมบอกว่าสีมันแปลกๆนั่นแหละผมถ่ายเกือบมืด นะครับภารกิจมันก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ สายพันธุ์อินทผลัมต้นพันธุ์สวยๆ วี สามสิบสอง นะครับนะท่านผู้ชม ส่วนต้นหญ้าผมจะเอาออกผมจะไม่ส่งให้ท่าน <laughs> ผมหวงต้นหญ้า นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหม ต้นกำลังสวยกำลังงามนี่แหละ จะได้จัดส่งให้ท่านนะครับ ยังมีไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะท่านที่สั่งกันเข้ามา ทยอยสั่งเข้ามาก็แล้วกันนะครับคนละสามต้นห้าต้นว่ากันไป นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลอย่างดี สายพันธุ์นี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เป็นแน่แท้ท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ต้นกำลังสวยกำลังอวบเลยนะนี่ฮะ นี่ ลักษณะทางกายภาพเขาจะแตกต่างกันท่านผู้ชมนะ หากว่าใครที่คลุกคลีอยู่กับ การเลี้ยงดูอินทผลัมนานๆเนี่ยท่านจะแยกออกท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะสายพันธุ์แบบนี้ต้นสายพันธุ์แบบนี้ ของดีๆแบบนี้หายากนะมีที่เดียวเออ มีที่เดียวมีที่เดียวนะครับ นี่ฮะต้นอินทผลัม วี สามสิบสอง นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะใบสวยใบงามเลยนะแตกใบจริงกันแล้วเนี่ยนะ ไปต่อเนื่องเลยเอาไปลงปลูกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ท่านจะนำไปลงปลูกในแปลงในพื้นดินในพื้นที่ของท่านเนี่ย ได้เลยได้เลยนะครับ นี่ฮะ พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วพร้อมที่จะเดินต่อ <laughs> พร้อมที่จะเดินต่อเนื่องต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่านผู้ชมครับ ต้นสวยๆต้นสวยๆนะครับ อ่าแบ่งกันไปคนละต้นสองต้นสามต้นห้าต้นนะ นะครับมากกว่านั้นไม่ได้ ของมีไม่เยอะแบ่งแบ่งกันไป ปลูกปลูกกระจายแล้วก็ท่านก็เอาไปขยายที่หลังนะ พอออกลูกออกลูกออกดอกออกผลไปแล้วเนี่ยท่านก็นำไปขยายที่หลังเอานะ นะครับไปขยายที่หลังท่านเอา เนี่ย นะครับให้ได้สายพันธุ์ดีๆกระจายไปทั่วทั้งประเทศของเราเนี่ยนะท่านผู้ชม นะครับ ช่วยกันสร้างเงินตราเข้าเข้าเข้าประเทศเราดีกว่านะท่านผู้ชม ถังใหญ่ถังใหญ่เนี่ย จะจัดการดำเนินการใส่ถังใหญ่ แต่ก่อนที่จะใส่ถังใหญ่ไปเนี่ยฮะ ท่านผู้ชม ฟางก่อนฟางก่อน นะนะใครอยาก ใครต้องการเป็นพิเศษบอกว่าวิเชียร ของ ชั้นของผมเนี่ย นะ บรรจุฟางมาเยอะๆเลยบอกมาบอกมา <laughs> เดี๋ยวจัดการให้ นี่ ป้องกันป้องกัน ทุกขั้นตอนนะท่านผู้ชมนะ ต้องดูแลป้องกันการกระแทก นะครับนี่ใส่ ใส่ฟางไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ หัดฟางไปก่อนใส่ฟางเห็นไหม เฮ้ยนี่นี่นี่ ใส่ฟางไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากใส่ฟางไปเสร็จปุ๊บ ก็ ใส่ต้นไปเลย ปุ๊บนี่ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมใบจะโผล่ๆอยู่นะเดี๋ยวใบโผล่อย่างเนี้ยผมสามารถที่จะ ที่จะ ทำให้งอลงได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาไม้ของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาไม้ของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ใส่ฟางอัดฟางไปแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม อัดฟางไปแล้วยังไม่จบนะท่านผู้ชมนะ อัดฟางไปแล้วเนี่ยยังไม่จบนะ ก่อนที่ผมจะปิดฝาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเจาะรูท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เผื่อผมกลัวว่าเขาจะพลิกหัวถ้าไม่พลิกหัวไม่เป็นไร ผมกลัวเขาจะพลิกหัวแล้ว แล้วต้นเขาเนี่ย จะทับทับแล้วจะเสียหาย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะร้อยเชือก เจาะรู เจาะรูร้อยเชือกกันไว้นะครับทุกต้นเหมือนกันหมด เจาะรูร้อยเชือกกันไว้เสร็จปุ๊บ นะแล้วค่อยปิดฝาอย่างนี้ ปิดฝาเสร็จปุ๊บล็อกล็อกเจาะล็อกล็อก cable tie เรียบร้อยเจาะรูระบายอากาศ อ่า แล้วก็จัดการส่งถึงมือท่านอย่างปลอดภัย นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะคุณผู้ชมครับ ขนมาแล้ว <laughs> ขนมา เหนื่อยเลย <laughs> โอ้ย ไหวไหมน้องวิเชียรเอาเอาเอา นะครับเนี่ยผมคัดเลือกให้ท่านแล้ว ต้องเป็นคนป้อมๆแบบนี้นะจ๊ะเออ นะจ๊ะแหม นะครับท่านผู้ชม นะ เตรียมโคนแบบนี้ให้ท่านละนะ เดี๋ยว ก็จะนู่นฟางเยอะแยะ นะอัดฟางเตรียมฟางไปการกระทบกระแทกกระทันกระเทือน นะครับก่อนที่จะบรรจุใส่ถังใหญ่ไป นะครับนี่ พอใส่ถังใหญ่ไปแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะผู้ชมนะ การการเต็มที่การเต็มที่ป้องกัน เดี๋ยวสักอย่างช้าก็ประมาณ สามสี่ วันถึงท่าน นะครับ จะได้เห็นกรรมวิธีของการจัดส่งของกระผมนะท่านผู้ชม นะ เอาต้นอินทผลัมสายพันธุ์ดีของเราเนี่ยประคบประงมเห็นไหม ใส่ถังไปแล้วเนี่ยที่ก้นถังนี่ผมลองด้วยฟางด้วยนะท่านผู้ชมลองฟางแล้วก็เอาต้นอินทผลัม วี สามสิบสอง ลงไปจากนั้นก็อัดข้างนี่ฟางอัดข้างให้แน่นเดี๋ยวเราอัดหมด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 เหลือเนี่ยไม่มีกระแทกไปถึงท่านท่านท่านค่อยๆอ่าค่อยๆเอาฟางออกนะท่านผู้ชมนะ เอาฟางออกเออระวังระวังใบไม้ระวังใบอินทผลัมทิ่มมือด้วยท่านผู้ชมใบคมใบคมแล้วก็หนามเขาด้วยนะหนามเขาคมแล้วนะท่านผู้ชมนะหนามเขาคมแล้ว นะครับใบจริงออกใบจริงแล้วเริ่มแสดงเพศแล้วนะท่านผู้ชม นะให้ได้เห็นว่ากรรมวิธีของการขนส่งของเราเนี่ยนะครับได้ เขาเรียกว่ามีความลำบากมากขึ้นเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เขาจะล้นถังนะท่านผู้ชมเนี่ยต่อไปเนี่ยการขนส่งจะยากยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะนะ นะตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับในราคาพอเหมาะพอสมนะท่านผู้ชมนะ เออ ก่อนจะปิดฝาท่านผู้ชม อัดฟางให้เรียบร้อยนี่เต็มเต็มกันกระแทกกันเต็มที่ ไม่ได้หรอกยอมหน่อยยอมหน่อยนะ ภาชนะ วัสดุเออกล่องเออเอาว่างั้น นะครับไปถึงมือท่านนะท่านผู้ชมอ่านี่อ่า เดี๋ยว นะ ปิดฝงปิดฝาเจาะรูระบายอากาศเสร็จปุ๊บชื่อชื่อที่อยู่ส่งให้ท่านถึงมือท่านแล้วก็รีบนำลงปลูกเลยนะฝนกำลังดีๆแบบนี้ให้พุ่งปลูดพุ่งปลูด นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะนู่น เอออ่ะ ขอบพระคุณนะครับผม
อ้าวท่านผู้ชมครับต้นสวยๆนะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นสายพันธุ์อินทผลัม วี สามสิบสอง แตกใบจริงกันแล้วลักษณะทางกายภาพเริ่มที่จะ แสดงสรีระให้เราได้จำแนกแยกออกไปว่าอันไหนจะเป็นตัวผู้อันไหนจะเป็นตัวเมียพอที่จะประมวลผลข้อมูลออกมาตามประสบการณ์นะท่านผู้ชมนะอ้าวท่านสนใจก็รีบสั่งจองกันเลยนะครับของดีมีจำนวนน้อยไม่นานท่านต้องได้ผลอย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะภายในสามปีให้ได้ผลแบบนี้ให้ได้เชยให้ได้ชิมให้ได้ชมให้ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับสายพันธุ์ดีๆของอินทผลัมสายพันธุ์ วี สามสิบสอง นะตอนนี้ได้ผลดีนี่มีหลายที่แต่ว่าไม่ได้ติดตามกัน นะครับได้เห็นที่สวนลุงอีแต่ว่าคนที่มีสายพันธุ์นี้เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับยังมีน้อยอยู่ฉะนั้นท่านที่สั่งเข้ามาละเอาละเดี๋ยวท่านจะได้นี่สายพันธุ์แบบนี้ไปนะครับหลายท่านหลายคนก็ไปชิมด้วยตัวเองแล้วผมไม่ต้องอธิบายความให้ยืดเยื้อว่าอย่างนั้นนะรู้แล้วรู้แล้วนะ สั่งอย่างเดียวไปเลยท่านผู้ชมนะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี